สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะมีการเชิญชวนผู้ปกครองนำเด็กอายุ 6 เดือนถึง 4 ปีนะคะมาเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ นายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะกล่าวว่าตั้งแต่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปค่ะหลังจากโรคโควิด -19 ได้มีการปรับจากโรคติดต่ออันตรายเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้การควบคุมโรคประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยโดยล่าสุดได้มีการขยายนะคะการฉีดวัคซีนมายังกลุ่มเด็กอายุ 6 เดือนถึง 4 ปีเนื่องจากกลุ่มเด็กในช่วงอายุดังกล่าวปัจจุบันยังไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนและก็ยังพบว่าช่วงของการระบาดของโอมิครอนนะคะเด็กกลุ่มนี้ที่มีการป่วยและอัตราเสียชีวิตสูงกว่าเด็กโตถึง 3 เท่าประกอบกับเด็กในช่วงวัยดังกล่าวยังไม่เคร่งครัดในเรื่องของการป้องกันตัวเองจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เพียงพอในการป้องกันโรค สำหรับวัคซีนโควิด -19 นะคะที่จะใช้ฉีดในเด็กอายุ 6 เดือนถึง 4 ปีเป็นวัคซีนไฟเซอร์ฝาสีแดงค่ะซึ่งผลิตจากสารพันธุกรรมหรือว่า mRNA กระตุ้นสร้างภูมิได้ดีโดยเด็กเล็กจะใช้ปริมาณวัคซีนขนาด 3 ไมโครกรัมจำนวน 0.2 มิลลิลิตรฉีดเข้ากล้ามเนื้อซึ่งจะเป็นวัคซีนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของไทยและก็เป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงมีความปลอดภัยสูงโดยจะฉีด 3 เข็มนะคะเว้นห่างกันประมาณ 1 เดือนค่ะซึ่งหลังจากการฉีดจะต้องสังเกตอาการ 30 นาทีแล้วก็ติดตามต่อจนครบ 1 เดือน โดยตอนนี้ได้มีการจัดจุดบริการแยกจากกลุ่มอื่นเพื่อป้องกันความสับสนในการนำเด็กเข้ารับการฉีดวัคซีน ส่วนเรื่องของอาการข้างเคียงหลังการฉีดก็พบนะคะว่าในเด็กเล็กเนี่ยมีผลข้างเคียงน้อยกว่าเด็กโตส่วนมากอาการก็จะหายได้เองใน 1-2 วันถือว่าเป็นวัคซีนที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กและก็ยังช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงที่พบหลังเด็กหายจากการติดโควิด -19 ด้วย ซึ่งทางด้านนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมนะคะได้กล่าวว่าแม้ว่าโรคโควิด -19 จะเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแต่การฉีดวัคซีนยังคงเป็นความจำเป็นในการลดอาการป่วยหนักและก็ลดการเสียชีวิตจากการติดเชื้อซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งในสังกัดของสำนักงานสาธารณสุขจะเตรียมความพร้อมการฉีดวัคซีนให้กับเด็กดังกล่าวตั้งแต่ 6 เดือนถึง 4 ปีฉะนั้นจึงขอเชิญชวนผู้ปกครองนะคะนำเด็กเข้ารับการฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่ 18 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปณโรงพยาบาลใกล้บ้านทุกแห่งซึ่งอย่างไรก็ตามการฉีดวัคซีนในเด็กก็สามารถให้ความพร้อมนะคะเรื่องของการฉีดวัคซีนในวันเดียวกันหรือว่าจะห่างกันเท่าไหร่ก็ได้ส่วนกรณีเด็กนะคะที่มีประวัติติดเชื้อโควิด -19 ก็ให้เว้นระยะห่าง 3 เดือนค่ะนับจากวันที่ตรวจว่าพบเชื้อซึ่งถ้าหากพ่อแม่ผู้ปกครองคนใดยังไม่มั่นใจนะคะก็สามารถไปขอรับคำปรึกษานะคะจากกุมารแพทย์หรือว่าเจ้าที่แพทย์นะคะประจำโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านค่ะ